สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์1999ครับผม วันนี้นะครับ อยู่กับ Toyota Cruiser นะฮะ แล้วก็เป็นสีที่ คือเป็นสีโมเดลเลยดีกว่านะ เป็นสีโมเดล เป็นสีสัญลักษณ์ของ CRUISER เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ย เป็นรถที่ลูกค้าเนี่ย เอามาขายกับทางเรานะครับ แล้วก็ไปออก Fortuner เพราะต้องการอัปเกรดขึ้น เพราะว่าครอบครัวเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เขาก็ใช้คันนี้มานะใช้เป็นแบบว่าครอบครัวไปเที่ยวไปต่างจังหวัดกันนะ รถก็ดูแลอยู่ตลอดเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ก็ไฟหน้าเนี่ย เดิมๆ ไม่ต้องขัดอะไรอีกแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรตายด้านใน ไม่มีแรงตายไม่ต้องขัด ไม่มีแตกหัก ไฟมุมก็ใสกิ้งเหมือนกัน แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นกันชนหน้าเนี่ยโครเมียมใสกิ้งเลยนะครับ ใสกิ้งเลยนะฮะ แล้วก็กระจังหน้าก็เหมือนกัน ไม่มีแตกหักเลย ตรงนี้ไม่มีแตกหักโลโก้อะไรยังอยู่ครบ แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็ไฟมุมก็เหมือนกันนะครับ ไฟมุมไม่สิ ไฟมุมเนี่ยจะมีรอยแตกหักอยู่นะครับ เป็นรอยร้าวเกิดจากความเก่าเกินไปนะครับ โอเค แล้วก็ไฟสปอตไลท์ไม่มีแตกหักนะฮะ ยังอยู่ครบแค่ขัดอย่างเดียว แล้วก็ซี่ๆตรงเนี้ยยังไม่มีแตกหักเลยด้านในนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ที่ต้องขัดเพิ่มนะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูตรงโป่งกัน <coughs> โป่งเนี่ยทรงเป็นทรงของเขาเลยนะ ไม่เคยถูกเบียดมานะ ทรงไม่เสีย body เดี๋ยวก่อนขอพูดรวมๆเลย body คันนี้ดูดีมาก สะอาด body เดิมมากนะฮะร่องอะไรต่างๆเนี่ยสันเป็นสันเนี่ยตามจุดของโรงงานเลยนะครับ ตามจุดของโรงงานเลย แล้วก็กระจกเนี่ยไม่เคยถูกเบียดมาก่อนนะ ประตูไม่มีอีทอาร์ตไม่มีเสียงที่แบบว่าต้องไปตั้งใหม่นะ แล้วก็บันไดใช้งานได้ปกตินะครับ อยู่ครบอยู่ครบร่องไฟเนี่ยเป็นร่องเลยนะ แม้กระทั่งสติกเกอร์เดิมๆเนี่ยนะอยู่ตรงซีดจนแห้งจนดูไม่ออกแล้วนะครับ แล้วก็มาดูโป่ง2ชิ้นนี่ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แม้กระทั่งของที่หลายๆคนมองข้ามของเดิมๆแบบนี้ก็ยังอยู่จนสีเขาซีดไปหมดแล้วนะฮะ มีอย่างเดียวที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือ ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบล้อนะฮะ ถ้าเกิดมาใส่กับสีเนี่ยผมรู้สึกว่าจะดูทันสมัยเกินไปนะครับ ล้อก็คือสำหรับผมเนี่ยใช่ผมเป็นคนชอบอะไรเดิมๆแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าต้องเจอล้อแบบเนี้ยแล้วได้กับสีรถสีน้ำเงินแบบเนี้ยผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นล้อสีดำที่เป็นรูๆเยอะๆแบบที่ คนเล่นรถสไตล์ 4 wheel เขาชอบเล่นกันอยากได้แบบนั้นมากกว่าโอเคมาดูรายละเอียดกันต่อเนี่ยครับเดิมๆ two-tone หมดเลยแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีรอยเบียดมาบ้างนะครับมีรอยเบียดมา แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยเดิมๆของเขาสีซีดไปหมดแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็มีกันชนท้ายนะครับยังสภาพใหม่อยู่เลยนะฮะ แล้วสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง KZ ยอดนิยมเลยมาดูไฟกันไฟตรงนี้มุมนี้จะมีแตกนะจะมีแตกตรงนี้แล้วก็มีแตกลายงาอยู่นะครับไฟตรงนี้ โอเคแล้วก็ แต่ว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพดีนะริ้วรอยอะไรต่างๆแทบจะไม่มีเลยนะฮะแล้วก็รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบนะพวกรอยอาร์คตามจุดต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบ ข้างล่างเนี่ยเป็นไฟที่เขาติดเพิ่มมาให้สวยๆเป็นไฟ daylight นะ รายละเอียดอะไรต่างๆเดิมๆไปหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งโป่งอะไรเนี่ยโป่งด้านนี้สภาพยิ่งดีเลยนะฮะสีสวยมาก แล้วก็ detail อะไรต่างๆยังอยู่ครบนะ สติกเกอร์นะครับ อะไรต่างๆช่องไฟนะครับแล้วประตู เคยังเป๊ะอยู่นะครับกระจกอะไรไม่มีโดนเบียดมาก่อนนะฮะแล้วก็ Hilux KZ Turbo อะไรอย่างนี้ยังอยู่ครบ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันบ้างสำหรับสภาพด้านในนะครับก็ จะมีนี่ครับพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหนังนะสภาพดีนะมีแอร์แบ็กด้วยคันนี้แล้วก็จะมีตรงเบาะนะครับเบาะเนี่ย เป็นเบาะหนังเดิมนะฮะจากโรงงานนะไม่มีฉีกขาดปีกไม่ล้มนะครับพลาสติกอะไรอยู่ครบใช่ไหมปอ
ใช่ครับ
พลาสติกไม่มีแตกหักนะตรงเชิงบันไดนะไม่มีแตกหักนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ แผงประตูนะแผงประตูหนังนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะโซนด้านบนนะครับแล้วก็มาดูตรงกระจกไฟฟ้ากันนะฮะกระจกไฟฟ้าดำๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับไม่มีแตกหักอาจจะมีสีซีดไปบ้างนะตรงปุ่มเนี่ย แต่ว่าพวก L R อะไรต่างๆเนี่ยไม่ซีดเลยนะแล้วก็ร่องใส่เหรียญนะครับอันนี้ไม่มีแห้งกรังเลยนะทุกคนแล้วก็มาโซนด้านล่างกันอ่ะหนังเนี่ยจะมีตำหนิตรงจุดนิดๆนะเป็นจุดรอยข่วนนะครับรอยข่วนนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหัก แล้วก็ที่ใส่ของด้านล่างพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ โอเคต่อไปก็มาดูที่ช่องแอร์บ้าง ช่องแอร์ก็สภาพดีนะครับช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็คอนโซลหน้าก็สภาพสวย สะอาดไม่มีแตกหักไม่มีแบบว่า รอยขีดข่วนเยอะนะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับตรงนี้ก็สภาพดีนะช่องแอร์3ด้านนะสภาพดีไม่มีแตกหัก อันนี้ที่ใส่เหรียญนะครับก็ข้างในก็ยังสภาพสะอาด ปกติคอนโซลหน้าจะต้องยับ ไม่สวยเลยรถปี 2002 อันนี้โอเคอยู่นะแล้วก็ มาตรงโซนแอร์นะครับโซนแอร์เนี่ย โอเคเลยนะ ปรับสภาพอะไรได้ปกติเลยแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักด้านในนะไม่มีแตกหักด้านใน ของเดิมๆเลยมีวิทยุที่เปลี่ยนมานะ แล้วก็อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะยังอยู่ หัวเกียร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นขับ4ด้วยเกียร์4ด้วยนะ หัวเกียร์อะไรยังอยู่ครบแล้วก็ หนังอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีฉีกขาดเลยพลาสติกอะไรเนี่ยไม่มีแตกหักเลยยังอยู่ครบอยู่เลย โอเคแล้วก็ มาดูที่ลิ้นชักนะ ลิ้นชักก็เหมือนกันเปิดใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้าง อันนี้เนี่ย เป็นพวกกันแดดนะกันแดดยังอยู่ครบเลย กระจกอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีบังแดดอะไรเนี่ยสภาพดีก็ มีเบรกมือตรงนี้นะครับก็สภาพดี เบรกมือเนี่ยไม่มีแบบว่าจับมาแล้วแบบว่าหนังติดมาเลยนะฮะเบรกมือสภาพดีไม่มีหนังติดออกมาแล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆตรงนี้ยังอยู่ครบนะฟรีฟังก์ชันอะไรต่างๆก็อยู่ครบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูประตูหลังกัน โอเคนะครับสำหรับประตูหลังนะฮะ ตรงนี้ก็คือยังไม่ห้อยนะยังไม่มีสภาพที่ห้อยนะทั้งสองด้านเลยแล้วก็นี่ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ดู อันนี้ใส่แก้วน้ำได้ ตรงเนี้ยที่เท้าที่วางแขนตรงเนี้ยยังไม่มีสีซีดเลยนะ แล้วก็ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะครับสามารถใส่ของได้ภายในก็สะอาด ตรงนี้ก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับสำหรับคนด้านหลัง โอเคแล้วก็ไปดูแผงประตูกันแผงประตูเนี่ยสภาพใหม่นะจะมีตรงกลางอ่ะตรงกลางตรงหนังตรงกลางอ่ะที่มีตำหนิหน่อย นะครับแต่ปุ่มกระจกไฟฟ้าช่องใส่เหรียญ มือเปิดประตูอะไรเงี้ยไม่มีแตกหักเลยไม่มีแห้งกรังลำโพงนี่สภาพดี ไม่มีแตกหักโซนหนังด้านล่างเนี่ยสภาพดีเลยเชิงบันไดเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหักเลยนะฮะ แล้วก็เบาะเหมือนกันเบาะสภาพดีใหม่ไม่มีฉีกขาดด้วย อันนี้ที่วางแขนก็เหมือนกันสภาพใหม่ไม่มีฉีกขาดนะแล้วก็สะอาดด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นกันบ้างมาดูด้านนี้กันครับอันนี้พลาสติกไม่มีแตกหักไม่มีฉีกขาดอันนี้เขาใส่เพิ่มมานะไม่ใช่ของเดิมโรงงาน แล้วก็อันนี้ครับ แผงประตูครับสภาพใหม่ นะครับแล้วก็ กระจกไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแตกหักช่องอันนี้ไม่มีแห้งกรัง มือเปิดอันนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหักเหมือนกัน แล้วก็โซนด้านล่างครึ่งล่างเนี่ยสภาพดีนะครับไม่มีรอยขีดข่วน โอเคแล้วก็มาดูเบาะหนังกันครับ เบาะหนังเนี่ย ไม่มีฉีกขาดเลยสภาพใหม่กิฟนะฮะ แล้วก็สะอาดด้วยนะทุกคน เคปอเดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็มาอีกด้านนะครับ แผงประตูสภาพใหม่นะ ด้านนี้ไม่มีตำหนิเลยช่องนี้ไม่มีแห้งกรัง แล้วก็ ตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหักเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีแตกหัก หนังสภาพดีแล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหัก ตรงนี้ไม่มีแตกหัก สภาพหนังสวย ดูดีสะอาดสภาพใหม่ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเชิงบันไดอะไรไม่มีแตกหักเลย เหล็กตรงนี้ที่เขาใส่เพิ่มมาเนี่ยสภาพก็ดีอยู่นะแล้วก็อันนี้ครับยังใช้งานได้ปกตินะฮะ เบาะหนังตรงนี้เหมือนกันสภาพสะอาดรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลย เนี่ยสภาพห้องเครื่องครับ สภาพห้องเครื่องพลาสติกอะไรไม่มีแตกหักนะ ฝาเครื่องอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับแล้วก็สติกเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบรอยอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะ แผ่นเพจอะไรต่างๆสภาพสีของห้องเครื่องยังดูดียังเป็นแบบนี้อยู่เลย โอเคทุกคนเยี่ยมเลย แล้วก็ เดี๋ยวมาดูเรื่องราคากัน สำหรับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 267,000 บาทเท่านั้นนะผ่อนประมาณ 4,900 48 งวด 60 งวดได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็บริการฉุกเฉิน1 ปีเต็มๆให้ไปเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไว้ใช้งานหรือว่าใครกำลังมองหารถที่ จะเอาไปทำอาชีพเสริมด้วยเนี่ยผมก็อยากให้มองรถราคาประมาณนี้นะครับคือผ่อนราคาประมาณนี้ผมว่ายังมีคนสามารถช่วยคุณได้เยอะ ดีกว่าผ่อนประมาณ 8-9 พันซึ่งผมเห็นลูกค้ามาหลายรายแล้วนะครับบางคนผ่อนไปได้แค่เดือน2 เดือนก็ บอกว่าเฮ้ย ไม่มีงานแล้วนะก็อยากจะมาปล่อยบางคนก็ไม่รู้ถึงกระทั่งว่าจะบอกว่าเฮ้ย จะเอาไปปล่อยให้เขายึดเลยนะครับซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกจะทำให้คุณเสียเครดิตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณผ่อนรถประมาณเนี่ย 4,000 5,000 อะไรประมาณเนี้ยผมว่าอาจจะยังมีคนสามารถรับต่อไปได้อาจจะเปลี่ยนสัญญาได้หรือว่าคุณอาจจะเชื่อใจเขาก็ให้เขาไปผ่อน โดยในนามชื่อคุณเองเขาก็ยังมีความสามารถผ่อนได้พอยอดการผ่อนมันไม่เยอะประมาณนี้และที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดสมมุติคุณเอาเป็นรถหลักหรือว่าเป็นรถที่ ไงอะไว้ขายของอะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ธุรกิจคุณอาจจะแบบว่าโทษนะอาจจะไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับต้อง ลดค่าใช้จ่ายลงเนี่ยแต่ยังจำเป็นต้องใช้รถ ผ่อนขนาดนี้คุณก็ยังสู้ต่อไปได้ หรือขอโทษครับถ้าคุณไปผ่อน 8-9 พันเนี่ยเกิดเศรษฐกิจไม่ดี รายได้ไม่ดี นะครับพอเดือนหนึ่งมาดูแล้วว่าเฮ้ยรายได้ประมาณเท่านี้โอ้โห คันนี้แม่งส่งถึง 8-9 พันเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยยึดไปเลยโดยที่ต่อให้คุณยังจำเป็นต้องใช้รถเนี่ยแต่ยังไงคุณก็ต้องปล่อยยึดเพราะถ้า คุณไม่ปล่อยไปคุณก็จะไม่สามารถดำเนินธุรกิจหรือว่าคุณไม่มีเงินที่จะส่งต่อเขาแล้ว นะซึ่ง สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คืออาจจะไม่ใช่รถคันนี้ แต่ว่าเป็นรถที่ ผ่อนในจำนวนที่ไม่มากนักสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้เพราะเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าเฮ้ยอะไรจะเกิดนะฮะก็ สำหรับใครจะหาซื้อรถเนี่ยก็ขอให้ ผ่อนน้อยๆไว้ก่อนผ่อนตามกำลังของเรานะครับแล้วก็ ดูว่าเฮ้ยรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยถ้าคุณอยู่กัน2คนสามีภรรยาก็ดูว่า ควรผ่อนรถเท่าไหร่ผ่อนรถแล้วเนี่ยคุณจะต้องเหลือเงินไว้ ระดับหนึ่งนะครับเพื่อสแปร์ไว้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินในครอบครัว แต่ถ้าสมมุติเงินเดือนคุณ2คนเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยสมมุติตีไปเลยคนละ 15,000 30,000เนี่ย คุณอาจจะแบบโอเคนะคุณผ่อนรถ 8-9 พันได้ 30,000เนี่ยผ่อนได้เลย แต่ถ้ามีอย่างอื่นเข้ามาเช่นค่าเช่าห้องค่าผ่อนบัตรเครดิต ค่าผ่อนโทรศัพท์ค่าเทอมลูกค่าอะไรต่างๆเยอะขึ้นเนี่ยคุณลองดูว่าเงินเดือน 30,000เนี่ย แต่คุณมาผ่อนรถ 8-9 พันเนี่ย มันจะโอเคกับคุณไหมแต่ถ้าคุณมีอาชีพเสริมเนี่ย ผมอยากจะแนะนำว่าอาชีพเสริมของคุณเนี่ยควรจะต้องทำเงินให้คุณได้ระดับหนึ่งโดยที่การผ่อน 8-9 พันของคุณเนี่ยต้องมีเงินเหลือด้วยนะครับมันถึงจะปลอดภัยที่สุด ซึ่งผมมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแต่ผมแค่เห็นทุกวันเอาตรงๆแทบจะทุกวันเลย ที่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยผมผ่อนไม่ไหวแล้วจะมาขายต่อจะมาเปลี่ยนรถ ประมาณ 90% เนี่ย จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8-9 พันทั้งนั้นเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็รถป้ายแดงทั้งนั้นเลยนะครับแทบจะทั้งนั้นเลยสุดท้ายก็มาอยู่ที่เต็นท์เราเยอะ นะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนมองว่ายุคนี้มันจะน่าจะหมด แล้วนะกับการที่ เรายังตัง อาจจะไม่พอ นะครับแต่อยากได้รถเท่ๆรถสวยๆ ไว้โชว์คนอื่น หรือบางคนอาจจะไม่ได้คิดว่าต้องโชว์คนอื่นแต่ว่ามีความกังวลว่าเฮ้ย ถ้ามาออกรถเก่าๆเนี่ยหรือรถมือสองเนี่ยมันจะพังกลางทางมันจะอะไร ผมว่ายุคนี้น่าจะหายากแล้วหรือแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็คือที่อื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมไม่มีต่อให้คุณมีปัญหาผมก็ไปหาคุณได้อยู่ดี นะครับสำหรับใครที่ออกคันนี้ก็คุณยิ่งมั่นใจได้เลยเพราะเครื่องเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาดี นะครับ คุณมาลองขับก่อนก็ได้ นะฮะเราไม่มีปัญหามาขับเราไม่ชอบก็แค่นั้นก็กลับบ้านเอาน้ำไปขวดหนึ่งแค่นั้น ก็สนใจก็โทรมานะครับ 081-519-8985 พี่พันดีพรรณรัตน์1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ LINE ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ มาลองขับได้ที่รามคำแหง164ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับใครที่สิ้นเดือนแล้วเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรอ่ะ ก็ถ้าได้รับเงินเดือนแล้วก็อย่า ไปใช้เยอะนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูว่า เราควรจะลดค่าใช้จ่ายอันไหนออกไปดีนะครับรถถ้าไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปซื้อ ไม่ได้ใช้ก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ